ใครเอ่ยอัจฉริยะมอบหลักฐานสามีดาราหอหีบเอี่ยวเว็บพนันออนไลน์วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ความคืบหน้าคดีมาเก๊า แปดแปดแปด ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนคดีเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า แปดแปดแปด ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพนักงานสอบสวนได้ไปสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเช่นดาราสาวดิว อริสรา รวมทั้งการสืบสวนหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องซึ่งล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานของสามีนักแสดงอักษรย่อหอหีบและดีเจที่พบว่าเกี่ยวข้องกับการทำเว็บไซต์พนันออนไลน์มาให้ตำรวจบชสอทตรวจสอบและดำเนินคดีนอกจากนี้ยังมีข้อมูลของนายรูบี้ซึ่งพบว่าเป็นคนใกล้ชิดกับพันตำรวจโทวสวัฒน์มุครสกุลหรือสารวัตรซัวที่พัวพันทำธุรกิจผิดกฎหมายนายอัจฉริยะกล่าวว่าหลังจากได้หลักฐานชิ้นนี้แล้วคาดว่าตำรวจบชสอทจะดำเนินการตรวจค้นเป้าหมายในเร็วๆนี้โดยหลักฐานของกลุ่มที่นำมาให้ตำรวจตรวจสอบครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์มาเก๊า แปดแปดแปดแต่พบว่ามีอดีตตำรวจและตำรวจที่อยู่ในราชการเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยส่วนพี่น้องอีกสามคนของนายเบนซ์ก่อนหน้านี้ได้ให้หลักฐานกับตำรวจไปแล้วซึ่งมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันและเชื่อว่าจะขอศาลออกหมายจับได้ในเร็วๆนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee ดอท คอม ขอบคุณค่ะ